ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ อันนี้ผมก็จะมารีวิว มิกเซอร์นะครับนะ Sound Seund รุ่น MGP-6X แบบเต็มตัวนะครับนะ แบบเต็มเต็มมานะ ถ้าไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนนะ เดี๋ยวก็โดนบ่นอีกนะครับเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะ มิกเซอร์ เหมือนมิกเซอร์ทั่วไปนะครับ ใช้งานง่ายๆนะ ถ้าสายเครื่องเสียงจะเล่นเป็นนะครับนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ สายสัญญาณนะครับนะ การต่อเข้านะ การต่อเข้าจะสำคัญนะครับนะที่ เจ้าของ ซาวด์เบสบอกมานะครับนะ เรื่องการต่อของเรานะครับนะ ก็คือ ถ้าคุณต่อออกจากโทรศัพท์โน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่นะ ให้คุณเอามาเข้าที่ช่องไลน์นะครับนะ ถ้ามันเป็นอย่าไปเข้าแคนนอนนะ อย่าไปเข้าไอ้ตรงไอ้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตรงนี้นะ เนี่ยตรงไมค์นะครับ แล้วก็ ถ้ามันต่อมันต่อได้นะครับนะ แต่ว่าช่องที่คุณต่อเนี่ย มันก็จะช็อตนะ โอกาสช็อตสูงนะครับนะ เท่ากับเผามิกเซอร์ตัวเองเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย นะ ถ้ามันเป็นถ้า ถ้าสายที่คุณต่อมาจากโทรศัพท์ มันเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะ ไปเปลี่ยนให้มันเป็นแจ็ค phone นะ ไปให้เป็น เป็นแจ็คตัวนี้นะ แจ็คไลน์นะครับเนี่ย นะ ต่อเข้าที่ช่องไลน์นะครับ ไม่นะครับ ต่อเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับนะ แล้ว แล้วที่ผมเหมือนผมจะลืมบอกนะ ไม่นะครับ ที่มันเป็นหัวนี้นะครับ ไปเปลี่ยนให้มันเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ตรงนี้นะครับนะ นะ เนี่ยก็เขียนไม่ ไลน์นี่ก็คือ ต่อจากโทรศัพท์โน้ตบุ๊กซีดีนะครับนะ เข้าได้นะครับ แต่ถ้าไมค์เป็นหัวนี้ให้ไปเปลี่ยนเป็นหัวนี้นะครับ แต่ถ้า สายสัญญาณคุณที่มาจากโทรศัพท์โน้ตบุ๊กซีดีถ้าเป็นหัวนี้ เปลี่ยนให้เป็นหัวนี้นะครับนะ อย่านะครับนะ ถ้าตอนมันถูกต้องนะครับนะ แล้วก็ สมมุติว่าถ้าคุณ นะ ถ้าคุณต่อแบบว่า โทรศัพท์ของคุณนะ สมมติต่อมาเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละนะครับ มันจะเป็น สามจุดห้า หรือจะเป็นแดงดำ ดำแดงอะไรขาวอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าปลายทางมันไปเป็น เอ็กซ์ อาร์ ตรงนี้นะ คุณเอามาเข้าตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เอ็กซ์ อาร์ แล้วถ้าใครมันไปกดสวิตช์ตัวนี้นะ สี่สิบแปด เนี่ย บวก สี่สิบแปด โวลต์เนี่ย เนี่ย สี่ บวก สี่สิบแปด วี เนี่ย ถ้าไปกดเข้า เนี่ย แล้วคุณเอามาเอาสายที่ต่อจากโทรศัพท์โน้ตบุ๊กซีดี คุณเอามาต่อที่เป็นหัวนี้ใช่ไหม ใครไปกดสวิตช์ตัวเนี้ยเข้า นั่นแหละครับที่ผมจะบอก เป็นเรื่องเลยนะครับนะ ไฟตีกลับเลยนะครับเนี่ย นะ ก็ บอกไว้แต่เพียงแค่นี้แหละครับนะ พูดมากก็จะดราม่านะครับเนี่ย เอาเป็นว่าต่ออย่างที่ผมบอกนะ โทรศัพท์ โน้ตบุ๊กซีดีนะให้เข้าหัวนี้ ถ้าใครเป็นหัวนี้ไปเปลี่ยนให้เป็นหัวนี้ นะไมค์เป็นหัวนี้นะครับ แต่ถ้าคุณจะใช้ไมค์นะร้องเพลงถ้าเป็นหัวนี้ไปเปลี่ยนให้เป็นหัวนี้นะครับนะ แค่นั้นแหละครับ ถ้าต่อผิดต่อถูกนะเดี๋ยวดูการรีวิวของเจ้าของแบรนด์เขาก็ได้นะครับนะ ไม่ต้องมาดูที่ผมก็ได้นะถ้าคุณแบบฟังผมแล้วไม่เข้าใจนะครับ ว่าถ้าคุณ ไปต่อสวนกันกับที่ผมบอกต่อสับกันกับที่ผมบอก นั่นแหละครับถ้าคุณคุณเผามิกเซอร์ตัวเอง นะ แต่ถ้าคุณ สมมติคุณใช้ไมค์มันเป็นหัวนี้ใช่ไหม คุณมาเร่ง gain ตรงนี้ขึ้นอ่ะ ไมค์มันก็จะหอนง่ายนะครับนะแล้วไม่ดังด้วยนะ ดังก็อาจจะดังเบาๆนะครับเนี่ยถ้าเป็นไมค์ก็เนี่ยก็เขียนไมค์เนี่ย ไมค์ ก็คือต้องเป็นหัวนี้รายก็คือต้องเป็นหัวนี้นะรายคือแบบโทรศัพท์โน้ตบุ๊กซีดีนะสัญญาณภายนอกนะครับ ก็ไม่มีอะไรรีวิวนะครับนะไมค์สายไมค์ผมยังไม่ซื้อมานะครับนะที่เป็นหัวนี้นะ เดี๋ยวก็รอเป็น อีกคลิปหน้าแล้วกันนะไม่นั้นก็ละลายคลิปต่อไปแล้วครับนะ การใช้มิกเซอร์ไม่ยากเย็นครับนะถ้าเราสายเครื่องเสียงเราเล่นเป็นแต่ถ้ามือใหม่ก็ต้องศึกษานะครับนะ อย่าไปต่อผิดต่อถูกต่อผิดต่อถูกแน่ มิกเซอร์ก็เสียนะ คนเราจะเป็นประเภทที่ว่าไปต่อผิดต่อถูกพอมิกเซอร์พังก็ว่าของเขาไม่ดีนะครับนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ต่อให้ถูกต้องนะครับนะมันไม่ยากเย็นอะไร คนที่ไม่รู้ไม่เห็นโอ้ยปุ่มเปิมอะไรเยอะแยะนะครับนะ เราดูที่ช่องนะครับนะเราต่อช่องนี้เราก็ปรับแค่ตรงนี้นะเนี่ยมันไม่ยากเย็นนะ นะครับ ครับนะ ก็คลิปก่อนๆนั้นก็มีคนอะไรนะที่ว่าโทรศัพท์ผมมีปัญหาผมไม่ได้รีวิวเต็มตัวนะ ก็ว่าผมไม่เปิดเพลงอีกเอา โซจะมาดูผมรีวิวแล้วจะมาฟังดูผมเปิดเพลงให้ฟังเนี่ยนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังนะอยากฟังฟังเต็มที่นะครับนะเปิดเพลงฟังเดี๋ยวเปิดให้ฟังสักเพลงหนึ่งนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ อันนี้ผมก็จะพูดแบบ เหมือนลิ้นพันกันหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับไม่ใช่นะนะ อมลูกอมอยู่นะนึกได้ปั๊บเลยเอา โทรศัพท์มาทำคลิปรีวิวเต็มตัวให้ดูให้ดูเลยดีกว่านะครับนะเดี๋ยว มันจะยืดเยื้อนะครับ อาจจะผมจะเปิดเพลงฟังละ ฟังเพลงเต็มที่นะครับนะ ถ้าคนที่อยากฟังเพลงนะฟังให้เต็มที่นะครับเนี่ย เอาปวดตั้งแง่แหละผมไม่ไปยืนตรงนั้นหรอกนะ
อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย เธอจากไป ใจห่วงหา นับวันตั้งตาเฝ้าหาเฝ้า คอย เหงาใจซึมโศกสวงลอย คอยหาเธอ หลับตื่น ถึงเธอเรื่อยไป คิดถึงเขาทุกอย่าง ไม่ว่างเว้นอารมณ์โศกตรมหัวใจ หวั่นไหว นั่งคิดนอนฝันการงานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหม ใครคิดถึงเธอ ถึงไกลห่างกันแค่ไหน หัวใจฉันอยู่ใกล้ เธอเสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมองเมื่อเพ้อ กังวล คิดถึงเธอจนแทบ ขาดใจ คิดถึงเขาทุกอย่างไม่ว่างเว้น อารมณ์โศกตรมหัวใจ หวั่นไหว นั่งคิดนอนฝันการงานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหม ใครคิด เธอ ถึงไกลห่างกันแค่ไหน หัวใจฉันอยู่ใกล้ เธอเสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมองเหม่อ เพ้อกังวลคิดถึงเธอจนแทบ ขาดใจ
ครับนะ ก็ รีวิวนะครับนะก็จบไปแล้วก็ นะไอคนที่อยากฟังเพลงนะครับนะคนที่อยากฟังเพลงผมก็เปิดเพลงให้ฟังแล้วนะครับนะ นะครับ ก็ ขอจบคลิป ไว้ในเพลงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ